มิกบรมวุฒิเผยครอบครัวมีปัญหาหลังเบนซ์พรชิตาเรียนจิตวิทยา คู่รักดังอย่างนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี มิกบรมวุฒิและนักแสดงพิธีกรสาวเบนซ์พรชิตาเผยคลิป YouTube ครอบครัวเกือบมีปัญหา เมื่อพ่อมิกส่งเมียไปเรียนดัดนิสัย มิกเบนส์ and the Barbie EP 34 ทาง YouTube Channel มิกเบนส์ Channel ซึ่งในคลิปนี้เบนซ์พรชิตาเผยสาเหตุที่ไปเรียนจิตวิทยาโดยบอกว่าจริงๆเรียกว่าเรียนวิธีดูแลลูก หาวิธีจัดการลูกตัวเองยังไงพอมีหลายคนเวลาเขาทะเลาะกันก็ไม่รู้จะจัดการยังไง มันก็เหมือนกับแค่เราต้องถอยหลังมาก้าวหนึ่ง ฟังลูกให้จบก่อนนะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำได้เลย มันยากคิดไม่ตรงกันบางทีพี่มิกก็อยากให้ดูเลย ด้านมิกหลังได้ฟังก็ถอนหายใจเบ้นแซวว่าถอนหายใจดังก่อนจะบอกว่าเขาจะรู้สึกว่าทำไมไม่ดุเรื่องนี้ทำไมไม่พูดถึงตรงนี้มิกบอกว่าการที่เบ้นไปเรียนพูดเลยว่าไม่เคยสนับสนุนการที่เบ้นไปเรียนอันนี้ทำให้ครอบครัวมีปัญหากลับมาเหมือนมีนักจิตวิทยาในบ้านเกลียดมากอะบ้านไม่ใช่บ้านพูดเลยเบ้นถามว่าทำไมมิกบอกว่าอยากให้หันไปถามทุกคนในบ้านหลังไปเรียนกลับมาถึงมี feeling แบบนี้ก่อนจะเรียนแบบเบ้นพูดว่าที่หนูไปเรียนมันควรจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มิกบอกอีกว่าทฤษฎีได้แต่ในแต่ละบ้านไม่เหมือนกันมาใช้ด้วยกันไม่ได้ต้องเอามาปรับแต่เบ้นเป็นเอาหนักง่ายๆมีวันหนึ่ง ปริงตวาดแม่เราเดินมาถึงปริงหยุดเดี๋ยวนี้นะขอโทษแม่เราเห็นเบ้นทำไมไม่ยอมดุลูก ก็เข้ามาเสียบเลยเพราะเราไม่ยอมให้ลูกเราเป็นเด็กนิสัยไม่ดี แต่แม่รีบมาเลยเดี๋ยวพ่อเราต้องฟังลูกก่อนหนูอยู่อารมณ์ไหนลูกหนูโกรธใช่ไหม ไหนอธิบายแต่ในมุมของมิกลูกทำผิดก็ต้องดุแล้วค่อยอธิบายพูดเลยการที่เบ้นไปเรียนอันนี้ทำให้ครอบครัวมีปัญหา แทบจะกราบเท้าเลิกเรียนเถอะล่าสุดมาอีกแล้วลงสมัครไปอีกคอร์สแล้ว เบ้นเล่าว่าอันนี้อันที่3อันแรกเป็นการสกัดจุดเกี่ยวกับลูกวิธีเลี้ยงลูกให้รู้จักเด็กมากขึ้นอันที่2เรียนรู้ว่าเราเป็นคนยังไง จะได้อยู่กับคนอื่นที่เขาไม่เหมือนเรายังไงเมื่อก่อนจะชอบเอาชนะจะเป็นแนวไม่พูดในสิ่งที่ควรพูดตอนนี้รู้ว่าควรจะพูดอะไรกับใครตอนไหน ทีมงานถามว่าหลังเรียนพูดยังไงกับสามีมิกยอมรับว่าเรื่องนี้ดีขึ้น พูดดีขึ้นบอกว่าเราเป็นคนแบบไหนอย่างเดียวที่คิดในใจคือไม่เห็นต้องไปเรียนก็รู้นิสัยมิคดีอยู่แล้วคบมาตั้ง18จะ20ปีแล้วนะแต่ต้องขอบคุณคอร์สที่พอไปเรียนแล้วเขาเข้าใจแต่คำถามคือไม่ได้ผิดที่คอร์สผิดที่เขาอยู่กันมาจะ20ปีต้องไปเรียนถึงจะเข้าใจว่าเรานิสัยเป็นยังไงถือว่าคอร์สนั้นคุ้มแต่คอร์สอื่นที่จ่ายไปแล้วกลับมาทะเลาะกันรู้สึกไม่คุ้ม แต่เบนก็ยืนยันว่าจะต้องเรียนอีกเพราะยังไม่สามารถจัดการลูกให้ทุกคนเห็นได้งานนี้มิกถึงกับบอกว่าก่อนไปเรียนไม่เคยมีปัญหาในบ้านแต่พอไปเรียนแล้วมีปัญหากลายเป็นดันจะขยันว่าจะต้องบรรลุปัญหาคือเราจะเอาชนะทุกคนไง อันนี้จะไปให้สุดหรือเปล่าเบ้นเลยบอกไม่เถียงแล้วก่อนจะหัวเราะแล้วบอกว่าเถียงไม่ชนะด้านมิกขอร้องถ้าจะลงเรียนคอร์สต่อไปปรึกษากันก่อนส่วนคอร์สที่เพิ่งลงไปขอดูก่อนว่าดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นพอแล้วนะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ